ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน เที่ยวงานบำเพ็ญกุศลแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ในวันอังคารที่ สิบสอง ถึงวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตรงกับวันขึ้นสามค่ำถึงขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ เริ่มวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้านาฬิกาเก้านาทีประกอบพิธีเปิดงานปิดทองไหว้พระ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชมลิเกดังแห่งยุค อดิเทพฟ้ารุ่ง และวันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคกลางวัน สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์และประกอบพิธีถวายอนุภาป่าการกุศล ยี่สิบเอ็ดนาฬิการื่นเริงบันเทิงใจ ร่วมรำวงย้อนยุคไปกับทีมงานตะวันแบน
ตะวันแบนโชว์
พร้อมลุ้นรางวัลตักไข่เต่าการกุศลทั้งสองวัน จองร้านค้าภายในงานติดต่อคุณแสน ศูนย์หกห้า เจ็ดห้าสาม เก้าเจ็ดสี่สี่ และคุณพร ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด หกหนึ่งสองเก้า อย่าลืม เที่ยวงานบุญลุ้นรางวัล สนุกสุขสันต์กับงานแสดง สิบสอง ถึง สิบสาม มีนาคมนี้ ที่วัดโบสถ์ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี ห้ามพลาด